นี่นะครับ เราก็แช่น้ำอุ่นเอาไว้ครบ 2 ชั่วโมงแล้ว แล้วก็ ผมก็มาบ่มไว้ในผ้านะครับ เทใส่ในผ้าเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็บ่มเอาไว้ในผ้า นี่นะครับ เราก็ใส่ในผ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ห่อผ้าแล้วก็ใส่ไว้ในแก้ว ตั้งทิ้งไว้ 1 คืน เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะพามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นการปลูกแตงกวาของผมอีกแบบหนึ่งรูปแบบหนึ่งเพื่อที่จะทำให้กับทุกท่านได้ดูในการปลูกแตงกวาในการใช้พื้นที่น้อยนะครับผมเรามีเมล็ดพันธุ์ที่เราบ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาทำการปลูกแตงกวาเพื่อผมจะแนะนำให้กับทุกคนได้ดูวิธี การปลูกแตงกวาได้หลายวิธีนะครับผมในบ้านผมก็เราก็จะได้ทำทีเดียวเลย แล้วก็จะได้เป็นผลผลิตยังไงก็จะได้ให้ทุกคนได้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระถาง 8 นิ้วที่แขวนเอาไว้แขวนต้นไม้ ตามบ้านเรือนบางคนอาจจะมีอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ที่แขวนไม้ประดับแขวนอะไรอย่างนี้นะครับไม้เลื้อยหรือว่ายังไงนะครับ หรือไม้อาจจะเป็นกล้วยไม้อะไรอย่างนี้นะครับ ผมนี่นะครับก็เป็นกระถางที่แขวน ผมก็แขวนอยู่ ชานบ้านนะครับ ผม อันนี้ผมก็จะมาทำเป็นรูปแบบของการปลูกแตงกวาให้กับทุกคนได้ดูว่าการปลูกแตงกวาแบบ สไตล์นี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมเพื่อที่จะได้ทำการแนะนำแล้วก็เป็นแนวทางให้กับทุกๆคนในการปลูกด้วยนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นเม็ดแตงกวาที่ ผมได้ทำการบ่มแล้วก็งอกรากออกมาแล้วนะครับ อันนี้ผมก็จะได้ทำการหยอดลงไปในหลุม ที่ผมได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ผมนี่ผมเมื่อกี้ผมเอานิ้วเจาะลงไปแล้วนะครับ1ข้อนิ้ว นะครับ ผม ก็ทำเอาไว้แต่กระถางละ3หลุม อันนี้ผมก็ใส่2ก่อนเดี๋ยวเมล็ดเหลือผมก็จะมาไล่ใส่อีกนะครับ ก็ใส่ลงไปใน นี่นะครับ ผม กระถางนะครับ ก็อัตราการงอกก็สูงแล้วอยู่ครับเพราะมันมี รากงอกมาแล้วนะครับ ผม เดี๋ยวก็ใส่ไปให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามันจะทำการกบทีเดียวเลยนะครับ ผม นี่นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ผมสำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยแล้วก็อยากจะปลูกแบบพืชผักสวนครัวไว้กินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็จะมาทำการทดลองให้กับทุกคนได้ดูก่อนว่า ปลูกแบบนี้แล้วได้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับ เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับทุกๆท่านนะครับ ผม นี่นะครับ ผมก็เป็นความชอบที่ผมรู้สึกแบบ เราคิดอะไรขึ้นมาแล้วก็อยากจะมาทดลองทำแล้วก็เพื่อที่จะให้ทุกคนทำแล้วก็รู้สึกว่า จะได้มีประโยชน์ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมก็หยอดเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอทำการปิดนิดบางๆนะครับผมเหมือนที่เราทำนี่นะครับ ปิดบางๆไว้เลยนะครับ เพราะเดี๋ยวเขาก็อีกวันสองวันเขาก็จะเริ่มงอกขึ้นมา เพื่อที่จะเริ่มที่จะแตกใบนะครับผม เพื่อแตกใบเลี้ยงก่อนนะครับ นี่เราก็ทำการปิดเบาๆนะครับผม นะครับ เรียบร้อยครับ ผมก็ทำการ เมล็ดลงไปใน กระถางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูความคืบหน้าตั้งแต่เริ่มออกใบ แล้วก็เป็นผลผลิตเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มเลยทุกคนก็จะได้ดูไปพร้อมกันเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ศึกษาไปพร้อมกันนะครับ การปลูกผักสวนครัวแบบ ง่ายๆ แบบพื้นที่น้อย ก็เป็นสไตล์ของผมที่จะแนะนำหรือทดลองทำให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะฉีด บิวเวอเรียที่ผสมกับสารจับใบนะครับผมกับแตงกวาที่ทำไปให้ดูตั้งแต่แรกนะครับเราก็จะฉีดนะครับผม แบบปกติอีกนะครับนี่นะครับก็ฉีดไปเพื่อป้องกันแมลงเลยฉีดเลยนะครับ ไม่ต้องไปกลัวมากกับสารอินทรีย์นะครับ สารนี่นะครับ ครับผมฉีดได้ทั่วเลยนะครับถ้าเกิดว่าช่วงที่มีแมลงเยอะๆนะครับเราก็ฉีดใต้ใบด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ ฉีดให้ทั่วๆใบนะครับผมทั่วๆเลยนะครับ ถ้าเหมือนที่ผมบอกครับตรงไหนถ้าเกิดว่าของใครที่มีแมลงอยู่หรือว่าจะเป็นพวกเพลี้ยพวกหนอนแล้วก็ฉีดใต้ใบด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่เราปลูกในกระถางก็ฉีดไม่ยากนะครับผม พอพวกแตงกวาในกระถางก็ต้องดูแลอย่างดีนะครับพวกน้ำพวกอะไรก็ให้ขาดน้ำไม่ได้เลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะฉีดด้านหลังอีกทีหนึ่งแล้วก็ วันนี้เราก็จะพามาตัดใบนะครับใบที่จะทำให้ต้นมันดูโทรมๆหรือว่าดูไม่สวยอะไรเราก็ตัดออกนะครับนี่นะครับเราก็ตัดออกไปนะครับผมก็จะได้ ให้ น้ำไปเลี้ยงจากใบด้านบนได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นนะครับใบด้านล่างก็ไม่ได้ใช้นะครับผม จะได้ตัดแต่งให้ดูแตงกวาต้นสวยเพราะเราปลูกในกระถาง นะครับเราไม่ได้ปลูกบนดินนะครับผมฉะนั้น ก็จะทำให้ได้ดูสวยขึ้นนะครับผมตัดแต่งใบที่ มันเสียออกบ้างเป็นรอยนิดๆหน่อยๆบ้างที่อยู่ด้านล่างอะไรอย่างนี้นะครับเราก็ตัดออกไปเพราะว่าเราไม่ได้ ให้มันออกลูกตามแถวนี้มันจะออกด้านบนนะครับผม นี่นะครับ ก็ตัดแต่งใบ ที่เราก็ฉีดด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังใบนะครับผมก็ฉีดเข้าไปครับเดี๋ยวเผื่อจะมีพวก แมงวีพวกหนอนอะไรมาไข่บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับผมเราก็ฉีดป้องกันไปก่อนนี่นะครับ แล้วก็ฉีดมันไว้ป้องกันไว้เลยครับผม ครับนี่ก็จะเป็นแตงกวาลอยฟ้าที่ว่าผมได้ทำการเพาะเมล็ดแล้วก็ลงปลูกให้กับทุกท่านได้ดูตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับนี่ครับผม ก็เป็นแตงกวาลอยฟ้าที่เราเอามา ทำเป็นมูลี่ของด้านข้างของชานบ้านนะครับผมก็สำหรับที่ผมทำอย่างนี้เพื่อที่จะได้ให้ทุกคนได้ดูว่า สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยหรือพื้นที่น้อยจริงๆอะไรอย่างนี้ครับได้รับแสงแดด ก็ประมาณครึ่งวันนะครับผมอันนี้นะครับก็จะได้รับแสงแดดตอนเช้าก็จะเป็นแตงกวาที่ผมทดลองปลูกแบบ แขวนนะครับผมเหมือนกับไม้ประดับอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ได้ผลเริ่มออกดอกแล้วก็เริ่มเป็นลูกแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะมาสรุปให้กับทุกคนได้ดูว่าที่ผมได้ทำนั้นเป็นยังไงบ้างแล้วก็เผื่อเป็นแนวทางให้กับ ทุกๆคนที่อยากจะทำในบ้านหรือว่ามีพื้นที่น้อยอยากจะปลูกผักปลอดสารไว้ทานเองนะครับผมก็จะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวผม จะพาทุกท่านมาดูแบบใกล้ชิด ดอกแล้วก็ลูกนะครับผม นี่นะครับก็จะเริ่ม ออกดอกแล้วนะครับผมก็เริ่มออกดอกเยอะขึ้นนะครับผมก็จะมีดอกนะครับผมก็จะมีลูกเล็กๆนี่นะครับออกมาแล้วออกเป็นลูกเล็กๆนะครับ อาจจะมอง เห็นไม่ค่อยชัดบ้างครับอาจจะเป็นมุมมืดหน่อยเพราะว่ามันอยู่ใต้ชายคาบ้านนะครับผมก็จะอันนี้ก็จะเป็นลูกที่โตแล้วนี่ครับผม นะครับผมนี่เป็นลูกที่โตแล้วนะครับ นี่นะครับลูกที่โตที่ได้ผลแล้วก็จะพาทุกท่านมาดูนะครับผมก็ เป็นแตงกวาหอมใบเตยนะครับผมเป็นพันธุ์หอมใบเตยที่ผมทดลองปลูกในกระถาง8 นิ้วแล้วก็แขวนเอาไว้ลอยฟ้าเอาแขวนเอาไว้ข้างชายคาบ้านนะครับผมนี่ก็จะเป็นดอกนะครับ แตงกวาก็นี่ครับผมเริ่มออกดอกนะครับผมก็เริ่มจะออกดอกแล้วก็ติดผลเยอะนะครับนี่ตรงนี้ต้นนี้ก็มีประมาณ 3-4 ลูกเลยครับนี่ให้ดูครับนี่ติดกันเลยก็คือตรงนี้นะครับ ก็ออก 3-4 ลูกเลยนะครับผมก็เป็นแตงกวาที่แขวนลอยฟ้าสำหรับทุกท่านนะครับผมเป็นแนวทางสำหรับ หลายๆคนที่มีพื้นที่น้อยจริงๆนะครับผมแทบจะไม่มีพื้นที่ปลูกอะไรอย่างนี้นะครับผมก็จะมาทดลองทำการปลูก ให้กับทุกท่านได้ดูนะครับส่วนสำคัญในการปลูกผักพวกนี้ก็คือที่ผมบอกก็จะเป็นที่ดินนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าดินเรามีอาหารสมบูรณ์นะครับก็จะทำให้พืชผัก ก็เจริญเติบโตแล้วก็ออกผลผลิตให้เราได้ที่เราต้องการนะครับผมขอให้ดินเรามีอาหารนะครับใส่พวกปุ๋ยอินทรีย์ที่เราได้ทำอย่างเช่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงพวก EM อะไรอย่างนี้นะครับผม มูลไส้เดือนนะครับผมเอาใส่มูลไส้เดือนทุกอาทิตย์นะครับผมเพื่อบำรุงต้นแต่ถ้าเป็นคำแนะนำผมอันนี้ผมทดลองปลูกแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากปลูกก็ผมคิดว่าใส่แค่ต้นเดียวก็พอนะครับผม เอากระถางติดๆกันก็ได้แต่ว่าใส่แค่ต้นเดียวก็พอแต่ว่าตอนนี้ที่ผมเพาะลงไปผมแค่ทดลองลองดูว่า 2-3 ต้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็อยากแนะนำให้ปลูกสักต้นเดียวแล้วก็ ใส่กระถางติดๆกันได้เพราะว่าแตงกวาจะต้องปลูกหลายๆต้นนะครับเพราะว่าจะต้องมีการผสมเกสรนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นแตงกวาลอยฟ้านะครับอันนี้เป็นพันธุ์หอมใบเตยนะครับผม ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็เป็นผล เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะพาแนะนำมาให้กับทุกคนได้ดูผลสำเร็จนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ